ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันที่ตลาดค่อนข้างจะแดง ฉานเลยนะครับช่วงนี้ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเติมกาว Crypto ช่องที่พร้อมจะเติมกาวให้คุณรู้สึกดีตลอดเวลาแม้ในยามตลาดแดงอย่างนี้นะครับ ก็นะครับคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำชักชวนให้ลงทุนทุกคนควรตัดสินใจด้วยตัวเองนะ วันนี้ผมก็จะมา วิเคราะห์กราฟกันแบบคร่าวๆนะ ใช้แนวรับแนวต้าน trend line อะไรพวกนี้เอานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวแรกเลยครับ ก็ตัวแรกนะ ก็จะเป็นตัว BTC ตัว BTC เนี่ยเอาจริงๆตัวนี้ มันก็ติด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่เล็กน้อยนะ ถ้าปิดเกิน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยจะสวยมากๆเลยนะ ถ้ามันลงมาก็ แนวรับแรกอยู่ที่ สี่หนึ่งเก้าเก้าสาม นะ อย่าให้หลุดเลยนะ ผมมองว่าเฮ้ยถ้าตรงเนี้ยถ้ามันเด้งได้ก็จะโอเคมากๆเลยนะ ก็ ภาวนาอย่าให้หลุดแล้วกันนะสำหรับตัว BTC ตัวต่อไปเป็นตัว ADA นะสำหรับตัว ADA เนี่ยนะ วันนี้ก็ติด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เหมือนกันหรือเปล่า ใช่ก็ติด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่เหมือนกันนะ แต่ให้แนวรับสำคัญไว้ตรงหนึ่งเหรียญนะ ไม่ควรจะหลุดนะ ผมมองว่า มันเป็นแนวรับที่สำคัญจริงๆนะ สำคัญจริงๆนะ ดูนะครับ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแบบเฮ้ย ทางจิตวิทยาด้วยหนึ่งเหรียญตรงนี้ ถ้าไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ค่อนข้างจะสูงมากๆนะตัว ADA ก็ประมาณนี้นะ ตัวต่อไปเป็นตัว AAVE ครับ ตัว AAVE เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะจบ A ไหมจะมีโอกาสจบนะ ตอนนี้ต้องเบรกเส้นตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยก็อาจจะขึ้นทำ B ได้แบบเต็มตัวนะ เพราะเนี่ย time frame หนึ่งชั่วโมงมันเกิด bullish divergence แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะ ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยเป้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้ามองว่าจบแล้วนะ เป้าจะอยู่ที่ประมาณราคา สองร้อยสามสิบสี่ เหรียญ แต่ถ้ามันไม่จบแล้วหลุดลงมาเนี่ย อาจจะถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้นะสำหรับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปเป็นเซรั่มนะ ตัว SRM ก็คือตัวนี้ อืม มาชนแนวรับสำคัญแล้วก็ไม่หลุดนะ เกิด bullish divergence เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ ก็ภาวนานะให้มันขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ ถ้ามันหลุดตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะลงมาที่ สองจุดสองสองสอง เหรียญนี้ได้เลยนะ แถวนี้อาจจะลงมาได้นะ ถ้ามันขึ้นเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึงเป้าไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะตัวนี้ ภาวนาให้มันขึ้นเลยแล้วกันนะ ต่อไปเป็น IOST นะ ตัวนี้ก็คือ ลงมาชน อี เอ็ม เอ สองร้อย อย่างที่บอกไว้นะ แล้วก็ไม่หลุดด้วย แต่ตอนเนี้ยเป้าหมายสำคัญมันก็คือมันต้อง break trend line ขึ้นไปให้ได้นะ เพราะถ้ามันเบรกไม่ได้เนี่ย ก็ถูกตบลงมายืนตรงนี้หรือจะหลุดลงมาเลยก็ได้นะ จุด cut เนี่ยถ้าหลุดลงมาจริง ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนี่ยผมมองว่าเฮ้ย ลึกละ มันลึกไปละ นะ แต่ถ้ามันจบตรงนี้นะ เป้าที่ขึ้นไปได้ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ตรงนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะ ถ้าสมมติตรงนี้ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้แล้วเบรก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้ด้วยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว IOST ก็ประมาณนี้นะ ลุ้นให้มันเบรกกัน ตัวต่อไปเป็น F-Coin F-Coin ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะ อยู่ตามกรอบนะ เล่นตามกรอบไปเลยนะครับ เบรกขึ้นก็ตามได้ ถ้ามันลงเนี่ยก็นะครับตรงนี้นะ ให้ bias ไว้ตรงนึง ถ้ามันหลุดไปอีกเนี่ยก็คือ ไม่รู้แล้วนะ ตัวต่อไปเป็นตัวซิลิก้านะซิลิก้าเนี่ยมันพยายามทำตัวไม่ให้หลุด ศูนย์จุดหนึ่งสอง อยู่นะ แต่ตอนนี้เฮ้ยมันแหกลงมาปะเนี่ย นี่ผมมองอย่างนี้นะ ตอนนี้มันแหกลงมาแล้วนะ แต่ว่า เอาเป็นว่านะ ถ้ามันหลุดลงมานะ ถ้ามันยังไม่จบเนี่ย สำคัญอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า หรือประมาณ ศูนย์ อะไร ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างนี้นะ อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ สำหรับสำหรับแนวรับสำคัญนะ แต่ถ้ามันจบแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง ศูนย์จุดหนึ่งแปดแปด ได้นะ ก็ต้องรอดูนะว่าจบไม่จบนะ สำหรับตัว C นะ ตัว C นะ เพราะมันขึ้นมาแรง การที่มันจะลงแรงก็ไม่แปลกนะ สำหรับตัวนี้นะ ตัวต่อไปเป็น Axie Infinity นะ ลงมาลึกมากๆนะครับ ตัวนี้ ควรจะกลับขึ้นไปได้แล้วนะ เกิด Divergence ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรใน time frame หนึ่งชั่วโมง และก็ตอนนี้นะลงมานี่นะ ผมมองว่าถ้าจุดไหนที่ควรจะ cut ต่ำกว่าตรงนี้ ผมมองว่าให้แบบฝืนๆสุดเลยนะ สุดๆแล้วนะ กดไป สี่สิบเจ็ดเหรียญตรงนี้ ผมมองว่าเฮ้ยมันต้อง cut แล้วนะ มันแบบ ไม่ได้แล้วนะ เออใช่ป่ะ ถ้าสมมติสำคัญจริงๆผมว่าห้าสิบเอ็ดเหรียญเนี่ยไม่ควรจะหลุดละ ถ้าหลุดลงมาเนี่ย ไม่รู้แล้วนะ ควรจะเด้งขึ้นไปสักรอบนะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไปเป็น GMT นะ มันเบรกขึ้นไปจริงแต่ไม่ break high ตรงนี้นะ ก็มองว่าอาจจะลงได้นะครับ แต่ต้องให้มันหลุดตรงนี้ไปก่อนนะ เส้นนี้ไป อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame สี่ชั่วโมงตรงนี้นะ ถ้าหลุดลงไปก็มองว่าเป็นขาลงแบบเต็มตัวได้นะ ถ้าไม่หลุดแล้วมันขึ้นไป break high เนี่ย ก็มองว่าเป็นขาขึ้นได้เหมือนกันนะสำหรับตัว GMT ตรงนี้นะ ตัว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 ต่อไปและตัวสุดท้ายของวันนี้นะ เป็นตัวอะไรวะเนี่ย JASMY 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 ยัดไม่รู้นะตัวอะไร แต่ว่ามันอยู่ในกรอบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ควรจะหลุดสำหรับนี่ถ้าเบรกไปทางไหนก็ลองตามลงไปดูได้นะ ตอนนี้ก็โดนตบกลับมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะหนึ่งสองสามสี่นะมันตบมาเป็นครั้งที่สี่นะย่ำแย่พอสมควรนะไม่มีสิทธิ์ลงนะตัวนี้ ก็ลองดูได้นะครับสำหรับตัว JASMY Yes หรือเปล่าเนี่ยถ้าอ่านผิดอย่าว่ากันนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลาด Crypto ในวันนี้ก็มองว่าปรับตัวลงมาเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ